ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Five Nights at Freddy's 2 ซึ่งวันนี้จะมาอยู่กันใน part ที่ สิบห้า กันแล้ว ก็วันนี้ก็จะมาอยู่ใน Custom Night ที่ชื่อว่า Fazbear Fever นั่นเอง ถ้าอย่างนั้นเราก็มาเริ่มกันเลยแล้วกัน Fazbear Fever ไม่รู้ว่าจะยากขนาดไหนนะ ไปก่อนเลย ผมไม่รู้ละ โอเค ซ้ายขวาซ้ายปุ๊บปุ๊บ ไม่มีงั้นผมไขยาวๆนะ เปิดไฟกลางไม่ได้ โอเคคอนเฟตตี้มาเฉยเลย เอาด้วยกัน โอ้หวัดดี ไฮ อุ้ย มาไวมาก เปิดไฟกลางไม่ได้ โอ้โห มาสองตัวเลยครับ ใจเย็นนะครับ อุ้ย ทันปะวะน่ะ โอเค เปิดไฟกลางไม่ได้ เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้จริง งั้นไขนิดนึง ไขนิดนึง อย่านะ โอ้ อันนี้ไม่เห็นบอก จู่ก็มาแบบไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียง โอ้ย ชิกะบัดดี โอ้ เกือบแล้ว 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 เอาเท่านี้พอ เอ้ย โอเค ทอยเฟดดี้สวัสดี มันยังอยู่ไกลอยู่ โอเค อุ้ย ไม่ทันแน่เลยผมว่า เฮ้ย ตอนนี้พอ อุ้ยสวัสดี บอลลูน โอ้ อย่านะ สวัสดีเฟดดี้ ผมว่าบอลลูนบอยเนี่ยมันเข้าห้องผมมาแน่เลย ใช่ไหม ยัง ยังไม่มา โอเค ยังไม่มา เอ้ย เอ้ย จะ เกือบไปแล้ว โอเค มันเข้ามาแล้ว เมื่อกี้ผมมองไปทันตัวอะไร โอเค ไปละ สวัสดีพี่หมี เฮ้ย แมงเกิล แมงเกิลมา โอเคไปละสวัสดีพี่หมีพี่หมีเข้าใกล้แล้วพี่หมีเข้าใกล้แล้ว ตอนนี้พอ เอายังไม่มาโอเคเอาสวัสดีบอลลูนบอย โอเคไปละ ชิบหายแล้ว ตอนนี้ปะโอเค โอเคไปต่อ เดี๋ยวไปแล้วตีสองแล้วตีสอง เฮ้ย ฮัลโหลอุ้ย ไปไกลๆเลยนะทอยชิกะ โอเคน่าจะไปละ โอ้ยมันเข้าในห้องผมอีกแล้ว โอ้โหมาซ้อนซะด้วย ผมเปิดไฟกลางไม่ได้ แต่ต้องไขก่อน ยังไม่ทัน เพิ่งนึก โอเคไฟกลางเปิดได้แล้วมีเฟดดี้อยู่ โอ้ยจะ มันกระชากกล้องผม โอเคสวัสดีทอยเฟดดี้ เข้าห้องผมไปอีกแล้วเหรอ ตอนนี้พอ เดี๋ยวมันไม่ห้อยหัวนะ เฮ้ย ชิปชิปชิปอันนี้ต้องไข ไขก็เลย ไม่รู้ไม่สนขอไขก่อน นึก โอเคไขไขไขเข้าห้องผมมาอีกแล้ว โอ้ โอเคไปละ ไปก่อน ตีสามแล้วตีสาม เฮ้ย โอ้ทอยเฟตตี้มาป้าเอ้ย ฮัลโหล เฮ้ย ไม่พักกันเลยนะพวกแก โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย หุบกองไม่ทัน ตอนนี้แหละผมจะต้องชนะให้ได้ เจ้าบอลลูนบอยฉันไม่ชอบแกเลยจริงๆ โอเคเฟรดดี้มา มาแล้วไงอ่ะใครกลัว เอ้ยแม่งมาจริง โอเคทอยเฟรดดี้มา โอ้ยมันง้างจะเฉาะหัวผมอยู่แล้ว อย่านะ อุ้ย สวัสดีเจ้าบอลลูนบอย เจ้าทอย บอนนี่ด้วย โอเค ไปมาละ มาคู่เลยฮะ เอ้ย เกือบไปแล้ว อันนี้พอ โอเค ใครต่อ ใครต่อ โอเค ฮัลโหล ฮัลโหลอะไร ฮัลโหลอะไร โอ้ย จบจบจบ อีกแล้วนะ สวัสดีทอยเฟดดี้ เปิดไฟไม่ได้ไม่รู้ทำไม อือหือ เปิดไม่ได้อีกแล้ว เอาสวัสดีบอลลูน มันไม่ไปอ่ะ โอ้โห ไม่ต้องแล้ว พับเพชรเอ้ย มาคอผมเร็ว มา ผมพร้อมเสมอ อุ้ย โดนแม่งทุกอย่างเลยนะเนี่ย โอ้โห อย่างเยอะ โอเค อันนี้พอ โอ้โห บอลลูน เอ๊ะ เอ้ย ไม่ต้องขายกันแล้ว มาแดงแล้ว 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 เฟดดี้อย่าเพิ่งไอ้นี่นะ โอ้ครึ่งนึงนะ โอเค ตัวท่อด้วยอย่าเพิ่งมา เปิดไฟกลางไม่ได้ด้วยอีกต่างหาก ตอนนี้ปุ๊บปุ๊บโอเค ไม่มีตัวอะไรมาขายต่อตีหนึ่งแล้ว เฮ้ย โอเค เอ้ยเมื่อกี้ผมใส่หน้ากากทันหรือเปล่า โอเค เปิดไฟกลางไม่ได้แต่มันอยู่ในห้องผมแล้ว โอเคไปแล้วไปต่อ เต็มไปเลยปะ ฮัลโหล โอเค เอ้ย โอ้ยแมงเกิล ชิวๆไปเลย เจ้าบอนนี่ โอ้โห มันส้มแล้วมันส้มแล้วมันส้มแล้วมันแดง มันแดง นี่ปะ โอ้โหบอลลูน เดี๋ยวไปแล้ว ไม่รู้ แมงเกิลมา มันแดง เฮ้ย เฮ้ย มันแดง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  ที่สอง โอเค เป็นกู้สถานการณ์ได้อยู่ สวัสดีโอ้โหแม่งมาเต็มเลย เจ็บไปละ ไปโอ้มันอยู่ในห้องผมมันอยู่ในห้องผมขอเต็มไม่ได้ไม่เต็มแม่งกระชากกล้องโอเคไม่เป็นไร โอเคมันไม่ห้อยหัว โอเค เกือบแล้ว โอเค ไปแล้วไปแล้วไปแล้วตีสามแล้วตีสาม โอ้ยจะ โอเคไปต่อไปต่อ เฮ้ย อย่าดึงอย่างนี้ดิไม่เอา ฮัลโหลแต่เปิดไฟกลางไม่ได้ ตอนนี้แล้วกัน โอ้เฟตตี้มาขอเต็ม โอเค โอ้บอนนี่มาสินะทอยบอนนี่ อย่าเพิ่งมากระชากหน้ากากผมนะแต่มันเข้าห้องผมมาแล้ว เฮ้ยไปดิ โอเคไปละ เจ๋ ไปเอ้ยไปไกลเลย เอ้ยไม่เงยมากันเยอะจัง ไปเลย เอ๊ะ ไปต่อ โกลเด้นไปละ เออมากันแบบไม่หยุดยั้ง เฮ้ย โอ้ยชิบหาย เร็วแต่ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว เกือบ เข้ามาในห้องผม โอเคไปแล้วไปหมดแล้วโอเค ตอนนี้แล้วกัน โอ้สวัสดีบอลลูน โอเคไปแล้ว เดี๋ยวมันส้มแล้ว นะ ที่สาม ป่าเอ้ย ไม่ไปด้วย ไปเลยไปชิวๆตีสี่แล้ว อุ้ยมันจริงไหม เอ๊ะเกือบไปแล้ว เดี๋ยวพี่หมีมา มันเกินมาอีกอือหือ เอ๊ะน่าจะไปหมดแล้ว นี่แล้วกัน โอเค โอ้สวัสดีบอนนี่ พี่หมี สี่ห้าแล้ว โอ้ยเกือบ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 เท่านี้ออกเลย โอ้โหบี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 มา ไม่รู้มันต้องเข้าห้องแล้ว แตกแตกหมดแตกไพ่ ผมค้างกล้องผมค้างกล้องผมจะไม่ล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 งผมไม่ผมไม่ผมไม่ไม่ไม่ผมยิงความตาย มันมันรอเต็มเลยมันรอทุกตัวไม่ไม่ไม่ ไอ้เว แต่เมื่อกี้เราส่องโกลเด้นเฟรดดี้บันตาไปหล่อๆผมใช่ไหมเนี่ย ก็ไม่หรอกมั้ง เต็มไปเลยปะ โอเคไปละ ไฟกลางเปิดไม่ได้อะผมว่าผมต้องโดนฟ็อกซี่สลังแน่ๆ พอเฟรดดี้มาเฉย กลับมาพี่ แล้ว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 ไม่เมาเป็นงั้นน่ะเฮ้ยเราไม่เมาหมุนนะตกใจหมดเลย ตัวทีเหรอ เอ๊ะทอยเฟรดดี้สวัสดี สวัสดีทอยเฟรดดี้ อย่านะ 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 โอ้โห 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 แม่งมาต่อหน้าเลย อีสี่แล้ว เดี๋ยว อุ้ยบอลลูนแม่งเอ้ย ไปเร็วๆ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 แดงแล้ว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  เดี๋ยวไม่มีตัวอะไรมาแต่มันอยู่ในห้องผม ไม่เอ้ย โอ้ยอย่าอย่าดึงนะอย่าดึงนะตอนนี้พอ โอ้โหบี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  โอเคไปแล้ว โอเคหกโมง โคตรทรหดเลยอ่ะ โอ้ ก็สำหรับวันนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะบ๊ายบาย